บริษัท ฮาไม่จำกัดช่วงกองถ่ายหรรษา ตอนนายทุน
เดี๋ยวตั้งไฟให้ดีนะเดี๋ยวไฟเดี๋ยวดูเอ่อ อีกดวงนึงไปตั้งนู้นหลังภูเขานู่นเลย
ครับผม
ไปดูทำเล
เชิญค่ะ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 
เดี๋ยวเอา dolly ตั้งนู่นเลยเอา dolly ตั้งตั้งท้ายนา
เชิญเลยค่ะ เอ่อเอ่อโทษนะคะ เชิญเลยนะคะเดี๋ยวหาเก้าอี้มาให้นั่งดีกว่านะคะคุณลูกค้า
เฮ้ยคุณคุณคุณนี่คุณเป็นเสียงดังอะไรเนี่ยผมกำลังสั่งงานอยู่เนี่ยฮะมาเสียงดังอะไร
ทำไมฉันถึงเสียงดังไม่ได้ฉันเป็น เอ อี นะเป็นคนหางานมาให้ที่นี่หาเงินมา
แต่ที่นี่มันเป็นกองถ่ายของผมผมใหญ่สุดเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจไหมแต่ว่าฉันเป็นคนหาเงินเข้าที่นี่เพราะฉะนั้นฉันต้องใหญ่กว่า
ทุกคนในกองมันต้องเชื่อผมคุณฟังผมหรือเปล่า
จะลองดีกับฉันใช่ไหมฉันเป็นคนหาเงินมา
กล้าขึ้นเสียงคุณกล้าขึ้นเสียงกับผมเหรอ
ทำไมฉันถึงจะไม่กล้าขึ้นเสียง
คุณลองดีใช่ไหม
ทำไมฉันถึงจะไม่กล้า อ๋อ
อ่าไม่เป็นไร สนุกไหม หวังว่าคงสนุกกันมากแล้วใช่ไหม แนะนำกันที่ว่าฉันเป็นใคร
ขอโทษจริงๆนะคะคุณลูกค้าค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ลูกค้า
คนนี้เนี่ยนะเป็นเจ้าของเงินของละครที่เราถ่ายทั้งหมดในวันนี้เป็นลูกค้าใหญ่ที่นำเงินมาสู่กองละครของเราและจ้างคุณด้วยค่ะคุณผู้กำกับ
มากับลูกสาวเหรอฮะ
เมียผมครับ
สวัสดีอาซอสิคะ
สวัสดีครับซอ
หอมไหมครับ
ชื่นใจฮะ
เชิญนั่งเลยค่ะ
เดี๋ยว คุณไป ไปได้มายังไงครับเนี่ย
สอยดาวได้มาครับ
เชิญอาซอนั่งเลยค่ะ
เอ้าสวัสดีเฮีย
โอ้
ฮะ
นั่นกันไม่กันลาสักมันทีผม
You
นี่ในขณะขนาดลาเซีย
You have a
Nobody
จัด ทาง
and the four cap
อยู่มาโก
no นี่เป็นความทางนี่นะกันนี่นักตัวนี้เราทำอะไร
เยอะก็สามา
อ่ะเดี๋ยว เออเข้าใจที่เขาพูดเหรอฮะ แล้วพูดเหมือนรู้เรื่องเอ้ยแล้วพระเอกอะ
พระเอก
พระเอกไม่มาอีกเนี่ย
อุ้ยมาแล้วค่ะมาแล้ว <laughs> เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
เอาแล้วพี่วินัยอะพี่วินัยไปไหนอะ
พี่วินัยเหรอครับ
เออ
เออคือแกไปดูแลลูกอยู่ครับผม
พี่วินัยไปดูแลลูก
เพราะว่าวินัยไกรบุตรครับผม
อะไรลูกอะ
คือผมขอบอกก่อนนะครับว่าผมเป็นพระเอกครับผม
เป็นพระเอก
เอ้าทำไมพูดแบบนี้อะลิ้นคับปากมากเลย
เออไม่ครับไม่ครับผมมามาจากต่างประเทศ
ฮะ
ต่างประเทศ
ต่างประเทศคุณมาจากประเทศ
อ่าปราก
ปลั๊กไหนปลั๊กฝาง
ปากช่อง
อ๋อผมลืมแนะนำไป
หยอกเล่นครับ
อ่ะเดี๋ยวลูกค้าเชิญแนะนำเลยค่ะ
หยอกเล่นนะครับผม
ผมลืมอะอะไรอ่ะ
ไม่ต้องมีผมก็ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนเดี๋ยวกลับมาก่อน
ว่าไงนะ ว่าไงนะ
วันหลังจะเชิญมาเอาให้เด่นๆโทรมาว่ามีพูดไหม
เมื่อกี้พูดว่าไง
ไม่ต้องมีก็ได้บอล
โอเคมาแล้วก็ต่อ
เฮ้ยกลับมา ในเรื่องในเรื่องเราพูดในเรื่อง
ไอเราก็งอนง่ายเนาะ
เนี่ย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 จังหวะ
เนี่ย
เนี่ยจังหวะอย่างนี้นี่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 
เออ เนี่ยเล่นดูทิศทางเนี่ยมันก็ได้
เนี่ยฮาแน่แน่
ไปยืนรอเลยดิ
จะได้พูดไหมเนี่ย
เดี๋ยวได้พูด
เออผมลืมแนะนำไปว่าพระเอกวันเนี้ยลูกชายผมเองครับ
ประธานโทษนะครับคุณคือพ่อของผมแล้วครับ งั้นหมายความว่าผู้หญิงคนที่นั่งข้างๆคุณพ่อ
แม่เจ้า
คุณแม่
ครับ
แหมไอ้บอลเอ้ยโอ้ แหม อุตส่าห์ปูโรเลยเนี่ย รู้เยอะรู้เยอะ
ผม
นี่มันรู้เยอะโธ่
คือผมเห็นใจนักแสดงผมเห็นใจนักแสดงร่วมกับคุณ
โอ โอเคครับก็คือผมมาผมมาเป็นพระเอกครับผม จำมาไว้นะครับโอเคครับผม
พร้อมนะฮะ
เป็นพระเอกเริ่มเลยค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมนะฮะ
อ่า เอ อี
ค่ะ
เอ อี คุณแล้วไทยอินท่านอยู่ไหนเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะ ทำไมไม่มีของไทยอินล่ะคะ
ไทยอินอะไรอ่ะ
นี่ค่ะยาฆ่าเชื้อราตาหมีสองตัวหันหัวชนกันค่ะเอาไว้ตรงไหนดีคะคุณผู้กำกับค่ะ
เอ่อไว้ข้างกองฟาง
เอาให้เห็นชัดๆให้เห็นชัด
อ่ะได้ได้ค่ะ
ไว้ข้างกองฟางเลย
ตรงนี้ตรงตรงนี้โอเคไหมคะโอเคไหมคะ
ๆเออ
ระหว่างที่เถียงกันค่อยๆเถียงเถียงกันไปเถียงกันมา รักกันพอจุ๊บเสร็จปั๊บทะเลาะต่อยพ่อกำนันโอเค action Action
แก
โอ๊ย
แกมาทำลูกสาวของฉันได้ยังไง
ปล่อยผมพ่อกำนันผมเจ็บ
น่ารักมาก
Please
แกจะหยุดไหม
ฮะ Please ไอ้แจ็ค เอ็ง
โอ้